ครับผมมันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มันอีกแล้ว
397
397ไอ้วันที่7เดือน9 3นี่คืออะไรพี่ ปีใช่ไหมครับ หรืออะไรครับ นี่เป็นเบอร์ครับเขียนเบอร์
ไม่หรอก อำเภอเขา
อำเภอตัดหางส่งอำเภอครับผมหมูป่าญี่ปุ่นเลยครับ ต้องตัดหางส่งอำเภอเช็ค ยังก็เขาเรียกว่าไอ้ ประชากรหมู มันจะได้ดูครับว่าปีนี้ตายกี่ตัวไอ้ที่ตายอุบัติเหตุต่างหาก อันนี้จะไม่ติดกรงก็ละอันนี้ยิ่งมากหรืออันนี้โดนกรงเข้ากรง
โกง
อันนี้เข้ากรงครับโดนกับดัก บุกรุกข้อหาบุกรุกครับผมโดน ตายซ้ำ มาเฮาไปเชือดกันพี่น้อง 1 2มีทะเบียนมีเบอร์เรียบร้อยหมูที่นี่ถูกกฎหมาย เอาขูดเลยบาน เอาไปแล้ว
มันมีตัวคม กูจะพี่กูจะใส่หู โอ้ยกระดิ่งบอลมาไหมน้ำมันก็มีบ่
ขูดคนเราก็มาเผาครับผมเผาคนอ่อนออกสักหน่อยให้มันสีสันมันจังหนากินเนาะพี่น้องเนาะเผาก่อนเผาก่อนพี่น้อง
ร่นคนมัน ลวกของเราก็ร่นคนเอามันสะอาดที่สุด มาไปมา เอาทางมา เข้าให้ มาโคนให้สะอาด เป็นโคนถ้ามีอะไรหมูหันเลย ให้กับมึง ที่เราโอเคกดไป
เผาเราก็มาล้างพี่น้องล้างแล้วก็ขูดออกเฮาเฮ็ดให้มันเป็นตะกินเฮาครับเฮ็ดกินเองก็ต้องเฮ็ดให้มันสีสันเป็นตะกินเป็นตะแซ่บ บ่แม่นแต่สีสันเด้อพี่น้องเด้อเราต้องขูดให้มันสะอาดครับผมเฮ็ดจากเฮ็ดกินเฮ็ดกับข้าวสะอาดมาก่อนครับสะอาดต้องมาที่หนึ่งสีสันมาที่สองรสชาติก็คือกันครับผม นี่แหละเฮ็ดมันสะอาดไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขูดออกดีๆพี่น้องขูดออกดีๆนี่ขูดให้มันสะอาดสะอาดนะผมขูดออกให้มันงามๆเครื่องเราพี่น้อง พันเลยบัด แยกสี่ส่วนนะผมสี่ส่วนสี่ส่วนดินพันกันแล้ว
แยกสี่ส่วนสี่ส่วน
จะมองเห็นสะอึกเราตากล้องอะไร
โอ้ตากล้องตากฝนทุกมื้อเนาะ อาทิตย์นี้เฮ็ดงานตากฝนทุกมื้อเนาะ เบียร์สามป๋องเมาแล้ว
เรียบร้อยเดี๋ยวลาบกินพี่น้องมานี่ มาเฮ็ดลาบพี่น้องมาเนี่ยโอ้เนื้องามงามพี่น้องมึงทีละ โอ้ยหมูหน่อยครับผมหมูอ่อนเนื้องามงามมาฟักก่อนเนาะ มานี่ครับหนังหั่นเข้าไป หนังเอาไปต้มมาครับต้มมาหั่น อุ้ยเบิ่งพี่น้องหมูตับครับผมเบิ่งตับเบิ่งตับตับไปลวกมา หั่นข้างในเรียบร้อยแล้วครับผม มานี่ขั้นตอนการลาบบัดนี่เนื้อนี่ไปคั่นบักนาวแล้วเด้อครับบ่ได้ทายเบิ่งตอนคั่นบักนาวมาคั่นบักนาวออกอย่างดีพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย
นัวแหมน้อย
บักนาวครับผมปรุงบาดนี้เฮามาเครื่องปรุงลงไปชูรสแฮมน้อยคือเขาวาน
น้อยน้อยผม น้อยคนอื่น
พริกป่นครับผมมาเก็ตหนัก
น้อย
หนักหนักเข้าไป ข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่วบัดนี้ จวดลงไปเฮาจวดลงไป หอมครับผมคั่วใหม่ๆสุดยอดเท่านั้น
นี่นะเจ้าใส่แบบนั้นนะเดี๋ยวผมไปตัดเสียง
พี่ น้องเอ้ยหอมหอมอยากให้กินออกกล้องเลยเด้
หักใส่ไหม
นี่เลือดพี่น้องเลือดอันนี้เลือดหมูนะครับเลือดหมู เลือดหมูปลานี่นะครับสดๆครับบางตัวไอ้ได้มาสดๆก็เอาเลือดไว้ครับญี่ปุ่นก็กินเลือดแช่เย็นเนี่ยนะครับเอามาแช่ฟรีซไว้เป็นก้อนเวลากินก็มันละลายครับนี่นะครับอยู่ต่างบ้าน
หมูป่า
หากินยากก็ต้องกินแบบนี้ครับผม เกลือจักน้อยครับผมเกลือจักน้อย
เกลือน้อยคือว่า
มาบาดนี่เกิดกันคงลงคงเด้งคงค้นเข้าไป น้องเอ้ย เบิ่งดีแล้วครับเบิ่งดีแล้วเป็นแซ่บบ่นี่
เลือดไม่พอ อีก สีสันน่ากิน สีสันผ่านนะรสชาติไม่รู้ เริ่มบักนาวเห็นน้อยนี่
รู้เลยว่าคนสดเป็นยังไง ไม่เหมือนคนสด
หน้าตาฮิตติ
อันนี้เขาก็ไปอันที่บนเนาะเมี่ยงสาบเป็นไร ไม่สาบ
มันเอาไปใช้ในถังมันไม่น้ำแข็งอยู่
ต้องเฮ็ดเพื่อนเนี้ย
เสร็จแล้วครับผมลาบหมูป่าพี่น้องเป็นในซีซันผมบอกเลยว่าเด็ดอีหลีครับผมหอมบักนาวบักนาวไทยบักนาวไอ้ตาฮิติกไหนเมล็ดใส่พร้อมอู้ กับลูกโดดพี่น้องสุดๆครับผมมามาพี่น้องกินข้าวมาเลยครับเด้อจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับผมวิธีของคนไทยในญี่ปุ่นครับผมคนอีสานบ้านเฮา อยู่ไสก็กินแบบบ้านเฮาแหละครับผมบ่ได้เฮ็ดคลิปในการเบิ่งครับผมบ่ได้กา มื้อหน้าอนาคตกลับเมืองไทยก็สิได้ย้อนกลับมาเบิ่งคลิปเก่าเจ้าของครับผมในการ ครั้งหนึ่งที่อยู่ญี่ปุ่นครับผมสวัสดีครับ